มอง ลองมองดูรอบกายเรา ผู้คนที่เจอเรื่องเศร้ามีมากมาย เจ็บ แต่ยังต้องสู้กันต่อไป เคยมีอีกวันก็หายใช่เรื่องแปลก บางคน ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา หาหนทางเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตของเราเปลี่ยนไป ความดีจะถูกจำไว้ด้วยเวลา
อ้าว คุณอดุลนะลูก
เอ่อป๋าเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้ครับ
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ออกพร้อมป๋าล่ะครับ
ป๋าเขาไปทำงานต่างจังหวัดอะครับ ไปคนละทางกันเลยอะงั้นผมไปเรียนก่อนนะครับ
อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
ม หกครับ
โอ้มหกแล้วแล้วจะสอบเข้าที่ไหน
เออผมว่าผมจะไปเรียนคณะแพทย์อะครับ แพทย์จุฬาด้วยครับ
แพทย์จุฬาเหรอ มันทั้งยากแล้วก็หนักมากเลยนะ ตัวแค่นี้ไหวเหรอเนี่ย เออ ดูผอมๆโทรมๆนะ เล่นยาเปล่าเราเนี่ย นี่ถ้าเล่นก็ไม่ต้องเขินหรอกบอกลุงได้ลุงไม่บอกป๋าแกหรอก
ผมไม่เล่นของและสาระพันนั้นหรอกครับ งั้นผมไปเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวสาย อืม
เออเป็นไง ผลแอดมิชชั่นออกยังลูก
ผมไม่ติดแพทย์จุฬาครับ
นี่คราวหน้าคราวหลังจะสอบอะไรก็ต้องประเมินความสามารถของตัวเองด้วยนะถ้ารู้ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยเก่งเนี่ยเลือกคณะที่มันคะแนนต่ำๆเอาก็ได้ลูก คงจะเสียใจมากสินะ แอดมิชชั่นมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตหรอกลูก มหาวิทยาลัยเอกชนเดี๋ยวนี้ก็มีถมเถเรียนรามเอาก็ได้
แต่ผมไม่เสียใจหรอกครับ เพราะผมเนี่ยติดวิศวะลาดกระบังไปแล้วครับ
เหรอ
ครับ
เออใช้ได้ใช้ได้เออเดี๋ยวลุงจะไปประกาศที่ทั่วตลาดเลยว่าอีทเนี่ยมันเป็นคนเก่งประจำหมู่บ้านเนอะเออเออเออ เออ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  นี่จะไปเรียนได้ไงเนี่ย
ครับผมมาหาป๋าแล้วครับ ป๋าออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วครับ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใกล้จบยังละเนี่ยหางานบ้างยัง
ยังเลยครับผมกะว่าจะพักผ่อนสักสามเดือนก่อนนะครับแล้วค่อยหางาน
โอ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไงสมัยเนี้ยงานการมันหายากนะคู่แข่งก็เยอะนี่นี่นี่ส่งใบสมัครตั้งแต่ตอนนี้เลยคนอื่นจะได้ตามไม่ทันไง
เออ ครับผมเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอ้
มีอะไรครับลุงพล
เฮ้ย ว่าจะมาถามซะหน่อยว่างานใหม่เป็นไงบ้าง
อ๋อก็ดีครับผม
เฮ้ยแล้วเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เออ เรื่องเงินเดือนนี้มันเป็นความลับอะครับ
หืมความหลงความลับอะไรกันลุงเนี่ยเห็นตาอีทมันตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย ถึงสามหมื่นป่ะ
เออ แต่คนที่เขามีมารยาทเนี่ยเขาไม่ถามเรื่องเงินเดือนกันนะครับ
<laughs> เหรอ <laughs> เออมีงานมีการทำก็ดีแล้วจะแต่งงานเลยหรือว่าจะเรียนต่อโทล่ะ
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
อืมคิดได้แล้วนะอายุก็มากขึ้นแล้วคืนแต่งงานตอนอายุมากๆเนี่ยเดี๋ยวก็มีลูกยาก หรือไม่เรียนต่อโทเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ขี้เกียจเรียน แหม ยังไม่มีคนรู้ใจละสิท่านี่ว่าแล้วคนอย่างตาอีทเนี่ยเป็นเด็กเรียนอยู่กับตำรับตำราสินะวันๆถึงไม่มีเวลาไปเหล่สาวแน่ๆเลยใช่ปะล่ะ
คงงั้นแหละครับผม
เฮ้ย เออ
อีท นี่แกเป็นอะไรไปลูกเนี่ย
คือ ผมคิดไม่ออกครับว่าจะเรียนต่อโทดีหรือว่าจะแต่งงานก่อนดีอะครับ ตอนนี้ชีวิตผมสับสนมากเลยครับ
แล้ว ทำไมอยู่ดีๆแกถึงได้เครียดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ
ก็ลุงพลข้างบ้านเราสิป๋ามาพูดแนะนำนู่นนี่นั่นจน ผมลังเลกับชีวิตตัวเองไม่รู้จะเอายังไงต่อไปแล้วอะครับ
แล้วตอนแรกอ่ะ แกแพลนไว้แล้วไม่ใช่เหรอว่าเรียนจบแล้วแกจะทำอะไรอ่ะ
ผมกะว่าจะออกไปหางานทำหาประสบการณ์สักสองปีแล้วก็ค่อยออกมาทำอย่างอื่นนะครับ
ก็ในเมื่อแกวางแผนไว้อย่างนี้แล้วเนี่ยแกก็ทำไปตามแผนแกสิ
แต่ลุงพลเขา
ทำไมลุงพลลุงพลเขาเป็นคนอื่นเขาจะพูดอะไรเนี่ยจะพร่ำอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขาอ่ะต้องไม่มีผลกับชีวิตของแกสิ นี่แกอย่าหมุนไปตามลมปากของชาวบ้านเขานักเลย ในเมื่อแกขอดุอากับอัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะแกก็ต้องมั่นใจกับการกำหนดของพระองค์สิ
ครับป๋า
<coughs> นี่คุณดูน
นี่แกเองเหรอ นี่ถ้าแกจะมานินทาชาวบ้านให้ฉันฟังอะนะ ฉันเข้าบ้านก่อนดีกว่าว่ะ
นี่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  เรื่องชาวบงชาวบ้านอะไรกันไม่มีหรอก มีแต่เรื่องของเราล้วนๆ
เรื่องของเราเรื่องอะไรอะ
อย่าหาว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ ตาอีทลูกคุณดุลเนี่ย แต่งงานแล้วไง
โอ้ย ลายนั้นน่ะเขาขอทำงานก่อน เออ แล้วแกถามถึงเขาน่ะมีเรื่องอะไรเหรอ
ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดเลยจริงๆเลย
ไม่อยากพูดแกก็ไม่ต้องพูด
เดี๋ยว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  ฉันเห็นเอ่อ
เห็นอะไร
ฉันเห็นตาอีทเนี่ยพาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้อะเข้าไปในบ้านตั้งนานสองนานเนี่ยอยู่กันสองต่อสองแบบนั้นน่ะ ฉันว่าไม่งามนะคุณดุล เกิดท้องก่อนแต่งขึ้นมาเลยคุณดุลน่ะจะมีหลานไม่ทันตั้งตัวเอานะ
ไม่ท้องแน่นอนครับ
ไม่ท้องได้ไงเด็กสมัยนี้ไวไฟจะตาย
ผมยืนยันครับว่าไม่ท้องครับ
ใช่ มันจะท้องไปได้ยังไงล่ะ ก็ผู้หญิงที่แกเห็นเมื่อวานนั้นน่ะนะ มันเป็นพี่สาวของตาอีทมัน เพิ่งจะกลับมาจากเมืองนอก
คุณดุลมีลูกสาวตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันอยู่มาตั้งนมนานไม่เคยจะเห็นหัวเลย
นี่แล้วฉันจะต้องไปโพธนาบอกชาวบ้านเขาด้วยเหรอ ว่าฉันน่ะหย่ากับภรรยาของฉันตั้งแต่อีทมาตั้งแต่เด็กๆน่ะ แล้วก็ลูกสาวของฉันน่ะ มันก็ตามแม่มันไปอยู่ที่คูเวตนู่น เพิ่งจะมาเยี่ยมบ้านกันไม่กี่วันนี้เองแหละ
ผมว่าลุงเอาเวลาที่สอดส่องเรื่องของคนอื่นเนี่ยไปสอดส่องลูกหลานตัวเองดีกว่าไหมครับลุง
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นเลยนะ นี่ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ นี่ฉันเห็นว่าแกน่ะเป็นคนรักใคร่ชอบพอกัน นี่ฉันบอกอะไรแกอย่างนะ เมื่อวานน่ะลูกชายแก แกมีลูกชายคนหนึ่งใช่ไหมล่ะ เมื่อวานน่ะ เห็นว่าไปดมกาวอยู่ใต้สะพานโน่นแน่
เอาที่ไหนมาพูด ใส่ร้ายคนอื่นมันบาปนะคุณดุล
ใส่ลงใส่ร้ายอะไรกันเขาน่ะลือกันให้แซด ยายชาที่ขายกล้วยแขกในตลาดน่ะเมามา เนี่ยสงสัยจะกระจายข่าวไปทั่วหมู่บ้านแล้วมั้ง
ยายชานะยายชา อีปากไม่มีหัวรูด เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องที่ลูกมันไปทำแท้งเนี่ยโพธนาให้ทั่วเลย ใครทำให้ฉันเจ็บเนี่ย มันจะต้องเจ็บยิ่งกว่า ฉันขอตัวก่อนแหละจัดการยายชาก่อน
โชคดีนะครับลุง ป๋า ผมว่าคนแบบนี้เนี่ยทีหลังเราไม่ต้องต้อนรับนะครับป๋า
ป๋าก็ว่างั้น
วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา